สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการที่ชื่อว่าอมน้ำมันนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมารู้กันก่อนนะครับว่าน้ำมันนี่มันมาจากไหนนะครับน้ำมันก็มาจากพื้นดินนั่นนะครับเวลาเราขุดเจาะน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือว่าทางบกสิ่งแรกจะเจอก็คือแก๊สสิ่งต่อมาก็คือน้ำมันนะครับถ้ามีแก๊สพุ่งออกมาน้อยกว่า 5,000 ลูกบาศก์ฟุตต่อ 1 บาเรล 1 บาเรลก็เท่ากับ 159 ลิตรนะครับถ้ามันน้อยกว่านะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าหลุมน้ำมันนะครับไอ้หลุมน้ำมันนี้นะครับก็จะให้ปริมาณน้ำมันดิบที่สีดำๆออกมานะครับและคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าน้ำมันดิบ1หยดนั้นเอามาทำอะไรได้บ้างเอาละน้ำมันดิบ1หยดนะครับมันก็จะสามารถกลั่นออกมาได้สิ่งแรกนั่นก็คือน้ำมันเบนซินเบนซินก็เอาไว้เติมรถยนต์รถเก๋งนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับนอกจากนั้นก็จะได้น้ำมันก๊าซออกมาซึ่งน้ำมันก๊าซก็เอาไว้ใช้กับอุตสาหกรรมยาฆ่าแมลงเป็นต้นนะครับและเท่านั้นก็ยังไม่พออีกนะครับเราก็จะได้น้ำมันดีเซลและก็ยังมีน้ำมันเตาแถมออกมาด้วยนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าน้ำมันนั้นมันมีประโยชน์และก็สามารถแปรรูปได้มากมายก่ายกองนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเวลาคุณผู้ชมเห็นที่แท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับไม่ว่าบนดินหรือว่าบนบกก็จะมีควันไฟพวยพุ่งออกมาจากปล่องนะครับสิ่งนี้คืออะไรรู้ไหมครับสิ่งนี้นั่นก็คือก๊าซธรรมชาตินั่นเองนะครับที่ได้จากน้ำมันดิบครับซึ่งหลายต่อหลายคนก็สงสัยว่ามันคืออะไรเฉลยง่ายๆนะครับคนไทยรู้จักกับก๊าซชนิดนี้ในชื่อที่เรียกกันว่า NGV นะครับนั่นก็คือก๊าซ NGV นั่นเองแต่เอ๊ะทำไมต้องเผาแก๊ส NGV ทิ้งด้วยนะครับนั่นก็คือเมื่อก่อนเทคโนโลยีมันต่ำเตี้ยติดดินนะครับแต่ตอนนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยก็สามารถต่อท่อส่งกลับมายังฝั่งได้นะครับและหลายต่อหลายคนก็โจมตีนะครับว่าก๊าซชนิดนี้ทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่ามันเป็นสารประกอบของไฮโดรคาร์บอนที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนและคาร์บอนนะครับซึ่งเมื่อเกิดการเผาไหม้แล้วก็จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำให้เกิดปฏิกิริยาเรือนกระจกทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นเราเรียกกันว่ามีเทนนะครับซึ่งมีเทนมีคุณสมบัติในการเป็นเชื้อเพลิงที่ดีแสนดีนะครับและมีเทนนี้จะมีน้ำหนักเบากว่าอากาศทำให้มีเทนมันลอยไปแล้วก็ลอยมานะครับและมีเทนที่มาจากก๊าซธรรมชาตินะครับมีความบริสุทธิ์กว่ามีเทนที่มาจากถ่านหินทำให้มีเทนที่มาจากก๊าซธรรมชาตินั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่านะครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าถ้าเจาะลงไปแล้วก็เจอน้ำมันมากกว่าแก๊สนี่เราเรียกว่าหลุมน้ำมันนะครับและน้ำมันก็สามารถแปรรูปได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินน้ำมันก๊าซน้ำมันเตานะครับอันนี้ยังไม่รวมนับยางมะตอยนะครับและคุณผู้ชมก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าไอ้ก๊าซที่เขาเผาเล่นตามแท่นขุดเจาะน้ำมันนั่นก็คือมีเทนหรือว่าคนไทยรู้จักกันดีในนามของ NGV พลังงานบริสุทธิ์นั่นเองนะครับเอาล่ะครับสำหรับวันนี้รายการอมน้ำมันนะครับคงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับในตอนต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับหลุมแก๊สกันบ้างนะครับทีนี้คุณผู้ชมจะได้ทราบนะครับว่าในหลุมแก๊สหลุมหนึ่งนะครับมันจะมีส่วนประกอบของอะไรบ้างที่เรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์มหาศาลของประเทศนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อฟิว